สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่จังหวัดพะเยาอุณหภูมิ สิบสาม องศาเมื่อเช้านี้ โอ้โห แทบไม่อยากลุกจากที่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าตื่นขึ้นมาเนี่ย จะไปไหว้พระขอพรที่วัดพระเจ้าตนหลวงสักหน่อยนะฮะ แต่ว่าออกจากที่พัก แปดโมงพอดีครับ ปรากฏว่ามันอยู่ในช่วง prime time นะฮะ ที่แบบว่านักเรียนคนไปทำงานรถโอ้แออัดมากเลยนะฮะ ก็เลยว่าไม่ได้เข้าไปในเมืองเลยเพราะรถเยอะมากๆ การการจราจรก็วุ่นวายแล้วก็แน่นขนาดนะ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตรงมาเลยนะฮะ จากพะเยาเข้าสู่งาว วันนี้ก็จะตั้งเป้าหมายว่าอยากจะไปเที่ยวที่หล่มภูเขียวนะ คือเป้าหมายหลักเลย พอเสร็จจากนี้ พอเสร็จจากเที่ยวจากหล่มภูเขียวเสร็จ อาจจะนอนที่แพร่หรือไม่ก็ตรงเข้าสู่น่านเลย เราขับรถตรงกันมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะจากพะเยาก็เข้าสู่อำเภองาวลำปาง แล้วก็เข้าสู่แพร่นะฮะ ต้องบอกว่าถนนเส้นนี้นี่โรแมนติกมาก เพราะว่าอยู่ในหุบเขาครับ แล้วก็รถก็ไม่ได้เหงานะ รถรถวิ่งสัญจรตลอดเลยทั้งรถสิบล้อขนส่งสินค้า แล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคลด้วย มุ่งหน้าตรงกันต่อไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จอดมอไซค์แวะที่ปั๊มปตท.งาวเพื่อเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะฮะ พร้อมๆกับเสียงดนตรีที่คอเขาเข้ามาที่ปั๊มเขาเปิดเพลงพอดีครับ เราขี่มอไซค์ตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆนะครับ อ่า ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนว่าไปหล่มภูเขียว แล้วก็ด้านหน้าเรานะฮะที่เขาเขียนบอกว่าหล่มภูเขียวอีก เจ็ด กิโลเมตร Blue Lake Blue Lake นะฮะ ทะเลสาบสีฟ้าตรงไปเส้นนี้เลยครับ เอาจริงนะครับผมเขามีป้ายบอกทางชัดเจนเลยนะฮะ ระหว่างที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเห็นไหมฮะ หล่มภูเขียวอีก สองร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวขวา โหไม่หลงทางแน่นอนนะฮะ อันนี้ผมปิด จี พี เอส แล้วนะครับ ผมปิด จี พี เอส เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ป้ายของทางการให้พาไปอย่างเดียวเลย เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้สุดถนนซีเมนต์แล้วนะฮะ ตรงนี้คือสุดถนนปูนซีเมนต์แล้ว ต่อไปก็จะเป็นทางลูกรังครับ เขาจะมีป้ายบอกนะ บอกว่าหล่มภูเขียว Blue Lake อีก สอง กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นทางลูกรังแบบนี้เลยนะฮะ เออ ก็ตื่นเต้นดีครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางตรงไปก็จะเป็นลูกรังแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยๆไต่ลงไปครับ เพราะว่ามอไซค์เราก็วิบากได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ มันเป็นหน้าหน้าหนาวดินก็จะแห้งหน่อย อันนี้ทางที่จะไปหล่มภูเขียวครับ จะเป็นทางลูกรังแล้วนะฮะ อีก สอง กิโลนับจากบริเวณนี้ ทางลูกรังมาตลอดนะฮะ ก็ขี่ได้สบายๆครับผมไม่ถึงกับลำบากมากฮะ เราจอดมอไซค์เวสป้าตรงนี้เห็นมีศาลาพักด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำ ก็เลยจอดรถเพื่อมาชมความงามของอ่างเก็บน้ำบริเวณนี้นะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่างเก็บน้ำอะไรนะครับ แต่ว่าระหว่างขี่รถเข้ามานี่โอ้โห <laughs> ไม่มีรถสัญจรเลย เงียบมาก เงียบจริงๆฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอามีทางของชาวบ้านเดินลงไปหาปลาอยู่เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่มีมีชาวบ้านลงไปหาปลาอยู่ แต่ไม่เห็นคนนะครับ เห็นแต่ทางที่กุยไว้ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ และแล้วเราก็มาถึงที่บริเวณลานจอดรถหล่มภูเขียวนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าหน่อยเพราะว่ามีมีคน <laughs> มีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีคนครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินขึ้นด้านบนกันครับ ตอนนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เวสป้าคู่ใจแล้วนะครับผมมาถึงที่บริเวณหล่มหล่มภูเขียวนะฮะอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยอำเภองาวจังหวัดลำปางแล้วนะครับ ทางก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ ก็จะมีป้ายบอกทางอย่างชัดเจนอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันด้านในด้านบนเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องก่อน นะครับ ลืมไปว่าเราต้องใช้ขาตั้งกล้องอีกตัวเพื่อที่จะเอาไว้ถ่าย คลิปลงตัว อ่า TikTok แล้วก็ Facebook Reel ด้วยนะ ตอนนี้ทำคอนเทนต์นี่ไม่ใช่เฉพาะลง YouTube แล้วเพราะว่าแพลตฟอร์มเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องตามในฐานะที่นักสร้างสรรค์คอนเทนต์นะครับ ต้องตามไปเรื่อยๆนะ ทั้งบล็อก การเขียนบล็อกนะฮะ การทำ YouTube TikTok แล้วก็รวมถึง Facebook Reel นะครับ เดี๋ยว เปิด เปิดรถนะครับ แล้วก็เอาขาตั้งกล้องครับ ขาไม่ได้เลยนะฮะ ขาตั้งกล้องนี่คือเป็นอุปกรณ์ในการทำมาหากิน <laughs> นี่นะฮะ พกพกด้วยตลอดครับ จะมีชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมาขายนะครับ เดี๋ยวเราแวะช่วยอุดหนุนหน่อย ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ ข้างบนมีศาลใช่ไหม โอเค โอ้ดอกอันนี้สวยจังดอกเบญจมาศนะฮะ
ค่ะ ดอกเบญจมาศ
ตอนนี้เราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปหล่มภูเขียวกันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็เดินมาฝั่งนี้เลย ตรงนี้จะเป็นป้ายนะฮะ เขียนว่าหล่มภูเขียว ข้อห้ามก็คือห้ามสูบบุหรี่นะฮะ เขาเขียนบอกว่าห้ามสูบบุหรี่อยู่ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ เราก็จะนำดอกไม้ที่ซื้อมานะครับ มาไหว้พระประธานที่อยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อเพื่อขอทางเข้าไปข้างในนะครับ หลังจากไหว้พระขอทางแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปที่หล่มภูเขียวกันไปตามผมมาเลยครับ ทางเขาดีนะฮะเขามีบันไดซีเมนต์ให้เดินไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปหล่มภูเขียวเป็นป่าทึบเลยนะครับ นี่เลยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆชิวๆครับ เราจะนำดอกไม้ไปไหว้ศาลพ่อปู่หล่มภูเขียว ปู่ผู้ชงหล่มภูเขียวก่อนนะครับ เพื่อขออนุญาตในการมาเที่ยว แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำรายการลง YouTube ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อหล่มภูเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตท่านเพื่อที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายทำครับผม ด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของหล่มภูเขียวนะฮะ ซึ่งเป็นธรณีวิทยากลางผืนป่า เขาบอกว่าเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกในสมัยดึกดำบรรพ์ อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับ หรืออาจเกิดจากการยุบตัวของหินปูน ซึ่งเคยเป็นเพดานถ้ำมาก่อน จมลงไปใต้น้ำเรียกว่าหลุมยุบ ซิงโฮนะฮะ หลุมยุบ มีอายุกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านปี โอ้โห อายุยืนยาวมากนะครับ เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางป่าลึกล้อมรอบไปด้วยหินปูน ไปด้วยผาหินปูนที่สูงชัน มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอยู่โดยรอบ บรรยากาศดี ผิวน้ำดูเป็นสีเขียวมรกต ลึกจนไม่อาจหยั่งถึง โอ้ เขาบอกลึกจนไม่อาจหยั่งถึงเลยนะฮะ เคยมีคนดำน้ำลงไปสำรวจ แต่ไม่สามารถดำลึกลงไปถึงก้นบ่อได้ คาดกันว่าบ่อนี้อาจลึกถึง สี่สิบ เมตรเลยทีเดียว ก็อันนี้จะเป็นเรื่องเล่าแล้ว เป็นแอ่งน้ำที่เป็นแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้นะครับชาวบ้านเคยทำพิธีสักการะนำเทียนมาจุดลอยแพไปบนผิวน้ำ เกิดเหตุการณ์แพจมลงไปชั่วครู่แล้วโผล่ขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นเรื่องเล่าต่างๆนะครับ ข้อห้ามที่นี่นะฮะ เขาก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจน อย่างเช่น ห้ามลงเล่นน้ำครับ ห้ามจับปลา แล้วก็ห้ามให้อาหารปลาด้วย อันนี้จะเป็นบันไดทางลงไปหลุมภูเขียวแล้วนะฮะ ก็จะเป็นหลุมยึดหลุมลึกขนาดใหญ่ที่เราอ่านประวัติเมื่อกี้นี้นะครับ น้ำก็จะเป็นสีเขียวมรกต ป่ะเดินลงไปกันครับ และเบื้องหน้าเราก็คือหล่มภูเขียวครับ น้ำสีเขียวมรกตอมสีฟ้านิดหน่อย มีปลาแหวกว่ายกันอย่างแบบเชื่องช้าลีลานะฮะ ที่เราอ่านประวัติเมื่อกี้นี้ลึกจนอย่างไม่ถึงเลย แล้วก็สะท้อนกับแสงแดด ขึ้นมาสะท้อนผิวน้ำนะครับ สวยมากๆ ดูลึกลับ มีมนต์ขลังมีเสน่ห์ ไม่แปลกใจที่ที่นี่ที่นี่จะมีเรื่องเล่าอันศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ เป็นหนองน้ำเป็นบึงแบบว่าโอ้โหดูคลาสสิก มาเที่ยวคนเดียวครับ มาเที่ยวคนเดียว และแล้วก็สำเร็จสมความตั้งใจไว้นะฮะ ที่จะมาดูหล่มภูเขียวที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ ต้องว่าประทับใจมากๆ เรามาเที่ยวเนี่ยไม่มีคนเลย มายืนอยู่คนเดียวอ้างว้างโดดเดี่ยวท่ามกลางหนองน้ำที่เป็นสีเขียวมรกตพร้อมกับป่าลึกอันสลับซับซ้อนนะครับ ได้ยินแต่เสียงนก เสียงแมลง เสียงลมแล้วก็เสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นกัน ไม่แปลกใจที่ที่ที่นี่นะฮะจะมีเรื่องเล่าที่ศักดิ์สิทธิ์ตำนานความเชื่อไม่ว่าจะเป็นงูเป็นพญานาคเป็นสัตว์ป่าต่างๆ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยชวนให้เกิดเรื่องเล่าให้เกิดตำนานต่างๆนะครับ ขนาดผมมาผมยังรู้สึกว่าไม่กล้าลบหลู่ไม่กล้าลบหลู่เลยนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกถึง ความมีพลังวิเศษลึกลับอะไรบางอย่างที่สายตาเรามองไม่เห็นแต่คอยดูแลอยู่อาจจะเป็นพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากๆบริเวณแห่งนี้นะครับ น้ำน้ำนะฮะจริงเขาเขาไม่มีทางลงนะครับก็เลยไม่ลงก็คือถ่ายรูปแค่ตรงนี้ก็พอจุดที่ทางเจ้าที่จัดไว้ให้ก็พอนะครับเราไม่ต้องลงไปเพราะว่าบนนี้ก็สวยเหมือนกันก็สำเร็จสมความตั้งใจที่ตั้งใจไว้ว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะแวะมาที่บริเวณหล่มภูเขียวแห่งนี้ดีใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองซูมไปดูปลาใกล้ๆกันนะว่าจะมองเห็นไหมนะฮะเพราะผมเห็นปลาแหวกว่ายกันอยู่ตัวใหญ่มากไม่แน่ใจว่าเป็นปลาชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวจะลองซูม ดูว่าโอ้แต่มันสะท้อนแสงครับ มันสะท้อนแสง แต่ก็พอมองเห็นอยู่นะฮะพอมองเห็นอยู่ เออมันสะท้อนแสงครับ ต้องมาให้เห็นกับตานะฮะจะเป็นปลา แหวกว่ายอยู่นี่ผมพูดอยู่เสียงก้องไปทั่วทั้งหุบเขาแห่งนี้เลยนะครับ ขณะพูดอยู่ก็เสียงก้องอยู่ ปลาก็แหวกว่ายกันนะฮะ โอ้น้ำน้ำใสน้ำเขาเรียกว่าสีแบบ สีแบบมีตำนานมากเลยนะ สีฟ้าเขียวมรกต ดูลึกลับจริงๆเลยครับ โอเคนะมีปลาอยู่นะฮะแต่เราไม่ลงไปนะฮะเรายืนอยู่ตรงจุดที่ทางเจ้าที่จัดไว้ให้ก็พอเพราะว่าเราอยู่คนเดียวกลางหุบเขา สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะค่อยๆแพนกล้องขึ้นด้านบนนะฮะมันเป็นหุบ เป็นหลุมยุบลงไปนะฮะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วย หินปูนอันนี้คือหินปูนครับ แล้วก็แสงที่สาดส่องลงมาบรรยากาศเย็นยะเยือกเลยนะฮะเย็นยะเยือกเลย อันนี้ก็คือด้านบนที่เรากำลังจะแผ่นกล้องขึ้นข้างบนนะฮะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ แล้วก็กล้วยไม้ ดูคลาสสิกมากเลยครับ เสียงนกเข้ากล้องตลอดเลยได้ยินไหมฮะ ได้อยู่กับตัวเองจริงๆเลย เรากำลังเดินกลับแล้วนะครับต้องบอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะฮะท่านใดที่จะใช้ จี พี เอส มาก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือครับนี่เลย เหนื่อยนะฮะเดินขึ้นมาตอนเดินลงไม่เท่าไหร่บันไดแต่ตอนเดินขึ้นน่ะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เที่ยวคนเดียวในป่ากว้าง <laughs> อันลึกลับซับซ้อน เหมาะสำหรับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะผมว่า เพราะว่ามันอยู่ในป่ากว้างเลยนะฮะ แต่เขาก็ทำทางเดินทำอะไรดีอยู่หรือว่าเรามาเที่ยวเช้าไป ประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็ไม่ก็ไม่เช้าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะฮะก็ขี่มอเตอร์ไซค์เวสป้าคู่ใจเรานี่แหละจาก อ่าหล่มภูเขียวโอ้โหกลิ่นธูป กลิ่นธูปมา ใจวับเลยนะ เราขี่มอไซค์เข้าสู่เขตจังหวัดแพร่แล้วนะครับอยากจะให้ดูว่ารถเวสป้าเนี่ยมันมีที่ชาร์จแบตนะเวลาที่แบตเราหมดนะครับเนี่ยมันก็จะตรง ยู เอส บี ตรงนั้นนะฮะมันมันชาร์จกับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone เราได้ดีมากเลยนะแล้วก็สามารถชาร์จ แล้วก็ระหว่างขี่รถไปก็สามารถชาร์จแบตไปด้วยอันนี้ถือว่าโชคดีนะของรถ มอไซค์สมัยใหม่นะครับ ตอนนี้จอดแวะพักร่มชั่วคราวครับ พอเข้าเขตจังหวัดแพร่แล้วนี่คือร้อนมาก <laughs> ร้อนจริงๆนะ เดี๋ยวก็ชาร์จทิ้งไว้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเราก็ปิดอันนี้ไว้ได้ หน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็นำไอ้มือถือเราเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ มันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเรามาที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมนะฮะ เราจะไปเที่ยวแก่งเสือเต้นกัน ก่อนที่จะหาที่พักที่อำเภอสองจังหวัดแพร่กันนะครับ ไม่มีรถมาเลยนะ เส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวกันเลยทีเดียวครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมแห่งนี้ ป่ะเดี๋ยวเราอ่าลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมาจนถึงแก่งเสือเต้น อุทยานแห่งชาติแม่ยม อำเภอสองจังหวัดแพร่แล้วนะฮะ จังหวัดแพร่แล้วนะครับ แก่งเสือเต้นละติจูดสิบแปด องศา ลองติจูดหนึ่งร้อย องศานะครับ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยสิบเอ็ด เมตรนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เขาทำดีอยู่ โอ้โห เสียงน้ำไหลครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เดินไปถ่ายรูป บริเวณแก่งเสือเต้นกันดีกว่า เอาจริงนะครับผมผมชอบแก่งเสือเต้นมากเลย มากี่ทีก็หลงรักนะครับ เพราะว่ามันเงียบสงบ แล้วคนไม่เยอะนะฮะ มานั่งฟังสายน้ำมาดูสายน้ำแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติโอเคเลย อุทยานแห่งชาติแก่งเสือเต้นครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปข้ามสะพานบริเวณข้ามแม่น้ำยมนะครับ จะเป็นสะพานไม้ที่ทางเจ้าที่จัดไว้ให้ไปเดินไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำยมที่บริเวณแก่งเสือเต้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าอากาศเย็นมากเลยครับ ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานี่เย็นสบายแล้วก็สดชื่นมาก นี่เรายืนอยู่คนเดียวภายในอุทยานเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเปล่าเปลี่ยวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาลึกแล้วก็ผู้คนไม่ค่อยนิยมมาเที่ยวกัน แม่น้ำยมครับ แม่น้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือแม่น้ำยมนะฮะ แม่น้ำยมก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะที่จังหวัดนครสวรรค์ปิงบางยมน่านนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำหลักของเมืองแพร่หรือว่าจังหวัดแพร่นั่นเองนะครับ บรรยากาศเวลาประมาณสักสามโมงครึ่งครับ ที่เราขับรถกันมาแล้วก็มาพักผ่อนกันที่ แม่น้ำยมแห่งนี้ วันนี้ก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าเราไปเที่ยวอุทยานถึงสองที่ก็คือหล่มภูเขียวที่อำเภองาวนะฮะ แล้วก็มาที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งเสือเต้น แล้วก็แม่น้ำยมแห่งนี้นะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยกับการออกมาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ก็ต้องออกมาสัมผัสจริง ๆ มาใช้สายตามองใช้ความรู้สึกสัมผัส แล้วก็ใช้จินตนาการความคิดต่างๆเนี่ยมาประกอบเข้าเป็นรูปเป็นร่างทำให้ ประสบการณ์เรามีค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงการท่องเที่ยวก็ทำให้ชีวิตเรา งดงามขึ้นนะครับ แนะนำเลยนะท่านใดที่มีปัญหาหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเราออกท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะเปิดโลกทัศน์เราให้กว้างขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตที่แบบว่างดงามขึ้นมองโลกที่เปลี่ยนไปนะฮะตอนนี้เราก็เข้าที่พักกันแล้วนะครับ วันนี้เรานอนที่อำเภอสองจังหวัดแพร่เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะก็ราคา หกร้อย บาทถือว่าโอเคเลยนะครับเขาจัดเตียงได้โอเคนะฮะก็มาพักผ่อนที่นี่ก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเดินทางกลับ เพราะว่าคนที่บ้านเริ่มเรียกร้องแล้วนะ <laughs> อยู่ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีเป็นการออกเที่ยวที่ไม่มีแผนการอะไรนะฮะก็คืออยากไปเที่ยวไหนก็แวะตามรายทางต่างๆนะครับ โอเค ราตรีสวัสดิ์สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ